สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย เฮากำลังสิไปงานแต่งพี่น้องเอ้ยเนาะ งานแต่งอันน้องสาวแม่ น้องเซอร์นะพี่น้องเอ้ย ลูกกับแม่แต่งตัวบ่เข้ากันเลย ให้ดูเลย ง่ายจ้ะลูก เต้น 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 ยิ้มให้ป้าลุงไง ยิ้มป้าลุง ทูจ้า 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 ทูจ้า
มันต้องไล่
คือบ่ทูจ้าเนี่ยลูกละ ง่าย บ่ทูจ้าจ้ำ ไป กลับกันก็ได้ เอาละ รอพ่อก่อน พ่อยังบ่แล้ว จะว่าเพิ่นโจมโต๊ะนี่บ่ได้ไปจัก บ่ เบิดแล้วไปจักดับซีดบ่ลูกบ่ หึ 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 เฮ้ย ดับซีดมาได้ไปจักอันนี้บ่ กาบ่ อาบน้ำสิกากับบุตรบ่ บ่ ตักได้เลย อาทูจ้า อาทูจ้า ทูจ้า ดู ทูจ้าป้าลุงลูก ทูจ้าป้าลุงลูก ใช่ละคือบอกนั่น เสือใหญ่กว่าคน ลูกสาวใส่งามมาป้าลุง อาทองไปแล้ว อาทอง ถ่ายพ่อคุยธุระก่อนแป๊บนึง ยังมาถ่ายคุยกันแล้ว ไปอยู่ แนมหาหน้าผาผู้ แนมหาหน้าผาผู้ แนมหาหน้าผาไว้ อีหล่าจะไปไสนี่ อีหล่าอยากไปอยู่บ่นี่ บ่ลูก บ่ ไปงานลองพี่น้องใกล้ๆ เนาะ ถ้าเพิ่นให้ก็ได้พามาเลย เอ้ย เอ้ย ไป ถ่ายอยู่รถไป พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ใส่ชุดนั่นจับเจือ เปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกเนี่ย แขนหัก แล้วก็เพชรพลอยหลุดใส่หัวใส่หางลูก บ่ไหวว่ะ
เอ้ย สวัสดีเด้อ
ไอ้บ่ลงนี่บ่ได้ผมว่าใหม่เลยเด้อ
จะเอ บ่เด้อ
เอ้ย ยังสิเอาใบนั่นให้อยู่เด้อฮะ
อันลูกหลานดึงเลยของน้องยัง
เอ้ย บ่เด้อ อะไร จับมือ จับมือค่ะ จับมือกันเนี่ย แทงกัน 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 แทงกัน
สะเหล่ ใส่เสื้อสีเหล่มานี่
สะเหล่ ใส่เสื้อสีเหล่ แหละที่เสียสิแหละ
หาขากล้องก็แหน่ หัวได้หัวได้
เล่านะ เขียนอะไรอีก
ไปรถบ่
อ๋อ
เย้ เย้ มาเต้นบ่ลูกมาเต้นบ่เมื่อคืนนี่
มา
บ่ได้มาซ้ำนอนอันนี้นะ
มา
ตื่นแล้วก็นอนตื่นแล้วก็นอน เย้
ได้บืนบืนได้ผลมา
บ่ได้เอาคาดแอวมาซ้ำลืม
คุยกันคุยกัน
อาจจะบ้าคุณบอก
ลืมมาดูก่อน
อาจจะวางที่มาเลย จะวางที่มา
บ้าเลยบ่เอาแล้ว
หยุดบ่
รถเวตันทางมัน
เอาเนาะอีกหนึ่งเนาะจากเรื่องการถึงบรรดาประเทศประชาชนเนาะถ้ามาพวกของเฮา ผู้ดูบ้านยังเฮือนเนาะ วันนี้บ้านของพวกเฮาก็ได้มีกองประชุมใหญ่เนาะเป็นท่านถามว่าผู้ใด
พักแขน
ยังอยู่บ้านยังเฮือนก็ขอให้เพื่อนเด้อลงมาที่ตรงนี้เนาะ เป็นท่าน ถามว่าผู้ยังอยู่ให้อยู่นะ ก็แม่ของเจ้าก็มาเนาะ เวลานี่ก็ สวยพอสมควรแล้วเนาะ
แต่ว่าคุณจอดรถที่วัดพี่น้องเลย
เล่นนักอีกหนึ่งเนาะอยู่ในองค์การจัดตั้งเนาะ
มันมีหมวกใช่
ไอ้เนาะปกตปกส
หมวกกันหมวกสีเขียวใช่ไหม หมวกสีเขียว
โตในอุ้มเนาะ
หมวกสีเขียวอยู่เพื่อน
เด้อ
อยู่ในถุงเนี่ย
เวลานี่ก็เป็น
นี่บ่
ทางเรื่องลงมาแล้วเราเพื่อ ลงมาเป็นการเลิกผ่านไม่ได้เลยเนาะอันนี้ก็จะให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันเนาะเรื่องเรียกงานของประชุมนี้ ก็อยากให้เอาใจใส่เลยเนาะ ถ้าว่า
เนาะ รถกระจอดตามทางแล้วพี่น้องเลย โอ้เกยแล้วสบายดีสวัสดีโอ้ ไทยพี่น้องเลย
มาอยู่ว่ะนอน
อย่าพาเขา
เบื้องดังพี่น้อง นี่น้องสาว เจ้าบ่าวมาแล้วบ่ เปิดเพลงใหม่เฮ้ย สีชมพูเด้อพี่น้องเอ้ย งามเนาะ ปึ๊ดปึ๊ด ผูกแพอยู่นำเอื้อยพา เบิ่ง
ลูกหลานคุณแม่มึงนะพาคนนี้ รวมไปเลย
ไปแล้วมาหาลูกสาวครับ ไปมาลูก
โอ้ย จะสิว่าเฮ็ดหยัง เนาะ
ดีใจ คันบ่ใกล้เมียก็บ่ได้เว้าแบบนี้นะ เบิดประมาณ 10 ปลายลังเนาะ นั่นก็มีฮอดว่าอันหมากปกๆ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นดีเด้
ฮะ บ่ เพิ่นดีบ่
เพี่น้องเอ้ย ข่อยไปเด้อ ข่อยไป พาไปตู้ ข่อยไปหาหมอก่อนเด้อ
เอ้า เดี๋ยวๆ
ว่ามาเดี๋ยวดูนะ หนึ่ง สอง สาม โดย อันว่ามื้อนี้น่ะบ่ได้อยู่
นอกรถล่ะ
ฮอดเพิ่น